เราต้องชิงนะฮะชิง ความได้เปรียบคืนมานะครับในเกมเกมกฎหมายแล้วก็เกมศาล
ครับ
นะครับ ตอนต้นผมอธิบายยุทธศาสตร์สองขาใช่ไหมครับ
อืม
กัมพูชาเนี่ยกำลังวาดภาพนะในเวทีโลกกับนานาชาตินะครับว่า เป็นผู้ถูกกระทำ
อืม
นะครับอาจจะถูกไทยรุกราน นะฮะ และวันที่สิบห้านะครับที่ท่านนายกรัฐมนตรีเนี่ย ของกัมพูชาประกาศว่าจะนำเรื่องเข้าสู่ศาลโลกเนี่ยประโยคแรกใน Facebook เลยก็คือ Cambodia chooses peace and international law เนี่ยตรงนี้เราต้องเอามาใช้เป็นประโยชน์
อ๋อ ครับ
เลือกกฎหมายระหว่างประเทศใช่ไหมแล้วทำไมมีการปล่อยคลิปออกมา
อ๋อ
ทำไมไม่ไปดูแลเรื่องนี้ให้ดีนะครับและคลิปที่เหลืออยู่ซึ่งผมคิดว่าน่าจะมีจะทำยังไงจะประกันยังไงว่าไม่ให้การหลุดออกมาอีก
ครับ อืม อืม ครับ
นะครับเราต้องชิงความได้เปรียบตรงนี้กลับมาให้ได้ว่าจริงๆแล้วประเทศไทยเราเนี่ยแหละนะครับที่เราใช้ความอดกลั้น ไม่ escalate situation จนกระถึงจนกระทั่งแบบกัมพูชาตัดสินใจเล่นนอกเกม
ครับ
แล้วก็ทำผิดกฎหมายด้วย
อืม
ถ้ามีการปล่อยคลิปมาอีกหรือจริงๆการปล่อยรูปเนี่ยอันนี้กึ่งๆไปเป็นการแบล็กเมลแล้วนะครับ
ครับ
ถ้ามันมีมาอีกอย่างเงี้ยทุกครั้งที่มันเกิดขึ้นไทยเราก็ต้องโต้แย้งโต้แย้งเก็บรวบรวมเหล่านี้ให้ดีนะครับถ้าไปถึงศาลจริงๆสมมติกัมพูชายื่นฟ้องศาลเนี่ยนะครับ อันนึงในแง่กฎหมายคือสู้ได้ก็คือการที่กัมพูชามาฟ้องศาลเนี่ย จริงๆตัวเองก็ทำผิดมามากนะเพราะฉะนั้น ภาษากฎหมายเรียกว่ามือไม่สะอาด
อืม
คือไปมือไปศาลนะครับคือต้องมือสะอาดหมายความว่าตัวเองไม่ได้ทำผิดอะไรเพราะมาร้องขอความยุติธรรมจากศาลอันเนี้ยก็จะเป็นหลักฐานให้ไทยออกมาเล่นได้ว่า
อ๋อ ครับ อ๋อ
ที่มาศาลเนี่ยมือไม่สะอาด
ครับ
บิดเบือนกระบวนการเป็นคนที่เดินออกมาจากเวทีทวิภาคีเอง อ้างว่ามันไม่เดินหน้าแล้วอะไรอย่างเงี้ยครับมันเอามาเล่นได้เอามาเล่นได้ทั้งในแง่เกมศาลแล้วก็เกมกฎหมายระหว่างประเทศ